สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 76 เหมือนเมื่อวาน เรื่องแรกมาพูดถึง Ethereum Spot ETF ล่าสุดคุณเอริก บ a ลชนัสผู้เชี่ยวชาญด้าน ETF จากศูนย์ข่าว Bloomberg ออกมาทวีตนะครับ เขาบอกว่ารอบที่แล้วตอนที่ SEC อนุมัติ Bitcoin Spot ETF อนุมัติตอนบ่าย 3:45 เวลาสหรัฐอเมริกา รอบนี้แกคาดการณ์ว่าน่าจะออกประมาณ 4 โมงเย็นเวลาสหรัฐอเมริกานะตรงนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าตี 3เวลาไทยคืนนี้ เราน่าจะรู้ผลว่าหมู่หรือจ่านะครับ มารู้ไปด้วยกัน ต่อไปมาพูดถึงร่างพรบที่ชื่อ FIT 21 นะเป็นข่าวดังมากในสหรัฐอเมริกาพรบที่เราเคยพูดไปตอนไตรมาสสุดท้ายของปี 2023 นะครับ เมื่อคืนนี้ผ่านแล้วผ่านในฝั่งของสสยังต้องผ่านในฝั่งของสวและประธานาธิบดีนะแต่ชุมชนมองว่ายังไงก็น่าจะผ่าน เพราะล่าสุดท่านประธานาธิบดีโจไบเดนออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าจะไม่ขัดขวางพรบฉบับนี้นะครับ ขัดขวางไม่ได้นะขัดขวางไม่ได้เพราะอะไร ล่าสุดเช่นกัน ลุงทรัมป์ออกมาประกาศนะครับ บอกว่าหนึ่งในแคมเปญการเมืองของผม คือการสร้างพลพรรค Bitcoin และ Crypto Army เพื่อจะมาต่อสู้กับโจไบเดนนะเพราะนั้นถ้าลุงโจขัดขวาง ลุงโจได้เลี้ยงหลานแน่นอนนะครับ ทีนี้มาพูดถึงร่างพรบที่ชื่อ FIT 21 ชื่อเต็มเนี่ยเรียกว่า Financial Innovation and Technology for the 21st Century นะภาษาชาวบ้านคือ พรบที่จะมาเอื้อประโยชน์กับนวัตกรรมทางการเงินและเทคโนโลยี แห่งศตวรรษที่ 21 จะเป็นพรบที่มาพร้อมกับโครงสร้างการกำกับดูแลที่ชัดเจนในฝั่งของสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ข้อดี 3 ข้อคร่าวๆ 1. ลดอำนาจการกำกับดูแลของหน่วยงาน SEC ในฝั่ง Crypto Exchange 2. เพิ่มอำนาจให้หน่วยงาน CFTC หน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์นะ CFTC เนี่ยดูแลสินค้าโภคภัณฑ์เขาจะเพิ่มอำนาจให้ CFTC และลดอำนาจของ SEC ลดบทบาทของ SEC ในการดูแลด้านสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ 3. เอื้อประโยชน์ให้การถือครองสินทรัพย์ดิจิตอลในฝั่งสถาบันมีขั้นตอนที่ง่ายขึ้นนะสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ร่างพรบฉบับนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าดีกระแสตอบรับดีนะครับแต่แน่นอนพรบแบบนี้เหมือนพรบทั่วโลกนะเขียนมาค่อนข้างที่จะกว้าง และต้องมาลุ้นอีกทีว่าในเชิง ปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติยังไงนะเพราะล่าสุด
But if the SEC is out of commission, House is out of
ถ้าเราเข้าไปดูตามข่าวเนี่ย
they stand a real chance in the Senate?
ทั้งนักวิเคราะห์ ก็มองต่างกัน
Well, I think the Senate is another conversation.
นะนักลงทุนตามดำมองต่างกัน
I think the one thing we do know is we are expecting a strong bipartisan vote
exchange อาจ จะมองต่างกัน นะครับ เมื่อคืนผมเข้าไปดู การให้สัมภาษณ์ทั้งใน Bloomberg ใน Cointelegraph
in the House on the FIT 21 bill. And I think that that vote
ใน CNBC ใน Fox News หรือ CoinDesk นะฮะ CoinDesk เนี่ย มีนักการเมืองคุณเจมส์เฟรนช์ฮิลตัวแทนฝั่งริพับลิกันออกมาพูดดีมากเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าพรบฉบับนี้เนี่ยจะมีบทบัญญัติที่ชัดเจนเพื่อให้หน่วยงาน SEC และ CFTC ปฏิบัติงานร่วมกันในการออกกฎระเบียบที่จะเป็นประโยชน์ต่อ 3 อย่าง 1. ผู้บริโภค 2 นักลงทุน 3. Developer ผู้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ นักค้นคว้านักประดิษฐ์นะครับ เพราะนั้นโดยรวมเนี่ยเป็นอย่างที่เรียนเป็นกระแสที่ดีเป็น framework ที่ดี แต่ไม่ใช่ข่าวที่จะทำให้ Bitcoin ไป 8 เมตร 16 เมตร ตรงนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้ต้องใช้เวลาในการดำเนินการนะครับ ทีนี้แน่นอนคนที่ อึดอัดกับพรบฉบับนี้มากที่สุดก็คือประธาน Gary นะประธาน Gary ล่าสุดแกออกมาให้ความเห็นนะแกบอกว่าหรือออกมาต่อต้านนะแกบอกว่า ร่างพรบฉบับนี้มันมีช่องโหว่ของกฎระเบียบ มันจะมาทำลายรูปแบบการกำกับดูแล โดยเฉพาะในส่วนสัญญาการลงทุน investment contract ที่ใช้มาแล้วหลายสิบปี ทั้งหมดนี้จะสร้างความเสี่ยงให้กับนักลงทุนและตลาดทุนเป็นอย่างมาก นะแกพูดแบบนี้ ตรงเนี้ย ที่ Gary พูดเนี่ยมันอาจจะมีมูลก็ได้ มันอาจจะจริงก็ได้ มันอาจจะมีช่องโหว่ที่ ส่งผลร้ายกับนักลงทุนรายย่อยในอนาคตก็ได้นะแต่ถามว่าเวลาเนี้ย เราเชื่อใครได้ไหมนะประธาน Gary ตอนที่เป็นอาจารย์ที่ MIT แกพูดว่าอะไร แกบอกว่า Bitcoin Future ETF ไม่ควรผ่านนะมันเป็นสิ่งที่เสี่ยงต่ออุตสาหกรรมคริปโต สิ่งที่ควรผ่านคือ Spot ETF นะพอแกมานั่งเป็น Chairman แกดันทะลึ่ง ผ่าน Future ETF ก่อนที่จะผ่าน Spot ETF หลังโดนฟ้องนะครับ แล้วก็ Sam Bankman-Fried FTX นะก่อนที่จะล่มเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน้าอยู่ไหนน้าไม่เคยโผล่มาเลยนะเช่นกันในส่วนของ Celsius วิกฤต Celsius เนี่ย CEO คุณ Alex Mashinsky ชวนคนลงทุน 1 สัปดาห์ก่อนล้มละลายเนี่ย Gary ไปไหนนะแต่ตอนนี้ Gary มาบอกว่าเป็นห่วงนักลงทุนอาจจะร่างพรบฉบับใหม่อาจจะทำให้เสี่ยงต่อนักลงทุนรายย่อย เสี่ยงต่อตลาดทุนนะครับ ก็ดูกันต่อไปเอาวันต่อวันนะค่ำคืนนี้สำคัญสุดตี 3เวลาไทย SEC จะอนุมัติ Ethereum Spot ETF หรือไม่อย่างที่คุณ เอริก บาชนัดพูดนะน่าจะประมาณตี 3มาลุ้นไปด้วยกัน วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม